คนโขนคนโขนเสียงร้องภาคโขนมรดกแผ่นดิน มีตัวละครพระนางยักษ์ลิง มีตัวละครพระนางยักษ์ลิงสืบสานตำนานศิลป์คนศิลปินโขนบทละครรามเกียรติ์นาฏศิลป์นักแสดงศิลปินก็รับบทบาทโขนฝึกหัดทดสอบร่างกาย ฝึกหัดทดสอบร่างกายหัดซ้อมแม่ผ้าได้ครูจะให้เล่นโขนเต้นเสาดัดมือถีบเหลี่ยมถ้าฝึกมันเพียรร่างกายจะเป็นโคนหกเขมรตีลังกาชีขา หกเขมรตีลังกาชีขา รำเรียงกันมาเขาเรียกว่าวิชาโขนรายรำอ่อนช้อยเข้าเรื่องพระนางรำเฟืองถ้ารำวิจิตรศิลป์ มีตัวละครพระนางยักษ์ลิง มีตัวละครพระนางยักษ์ลิงสืบสานตำนานศิลป์โขนแผ่นดินพระนครคนโขนคนโขนปีพาตะโขนมรดกแผ่นดิน มีตัวละครพระนางยักษ์ลิง มีตัวละครพระนางยักษ์ลิงสืบสานตำนานศิลป์โขนแผ่นดิน พระนคร